<laughs> ขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณจากใจ นี่ครับผมก็วันนี้ผมคืนนี้ผมมานอนกับลุงตุ๋ยแนว <laughs> ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะย่างข้าวหลามกันตรงนี้นะเพื่อนนะ นี่ครับผมกับบรรยากาศคืนนี้ผมมาเปลี่ยนนอนอีกที่หนึ่งแล้วนะเพื่อนนะพรุ่งนี้เช้าเราค่อยดูบรรยากาศด้วยกันแต่คืนนี้ก็น่าจะมองอะไรไม่เห็น นี่ผมก็มากางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะ นี่ฮะก็ เหมือนเดิม นะครับมาที่บ้านพร้าวก็จะมานอนอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็ เดี๋ยวถ้าจะนอนก็ปิดฝาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ นี่ครับผม ตอนกลางคืนก็จะโล่งๆแบบนี้นะ โอ้นี่ครับผม น้ำค้าง ตกเต็มเลย นี่ ก็สบายๆนะครับผมกับบรรยากาศคืนนี้ครับผม นี่ <laughs> ถ้าตีนี่ไม่หนาวนะผมนี่หนาวมากครับผม แต่ก็อาตีก็บอกว่า สบายๆนะครับอากาศสบายๆนี่ครับผมเราก็จะเผาข้าวหลามกันตรงนี้นะ นี่ตั้งแคมป์แบบ สวยงามครับผมบรรยากาศ ก็วันนี้นี่ ดวงจันทร์ครับผมก็วันนี้ลอยกระทงด้วยนะครับผม แต่ผมก็ยังอยู่ที่อำเภอพร้าวนะฮะ ก็มีโอกาสมา ช่วยพ่อตาแม่ยายเอาข้าวนะครับ ไป ใส่ในยุ้งฉางนะครับแล้วก็เรียบร้อยละเดี๋ยวเราย่างเนื้อด้วยนะครับคืนนี้เรายังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยดิ อันเนี้ยเนาะตะแกรงเนี่ยเนาะ
เกลือเนี่ยที่ว่านะ
นี่ อ๋อ
มันเดียวเขา
อ่ะเดี๋ยวเราจะย่าง
เผามันฮ้อนหน่อยเขา ตุกมันจึงออก
โอเคครับผมครับ
มันได้ฮ้อนหน่อยก็จะใส่ที่นี่เอาเป็นขี้เมียวมันนี้ออกกันนะ แต่ก็บ่เมียวกันได้นะแต่ก็
โอเค <laughs> ครับ นี่คือเนื้อหมูนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะต้องทำให้มันบางๆนิดนึง นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปย่างครับผม นี่ ก็มันบางๆ แบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ย่างมันจะได้สุก นะครับ โรยเกลือไปด้วยนะ ตอนนี้เราข้าวหลามสุกแล้วนะ เนื้อก็ย่างเนื้อนะครับผมนี่
เดี๋ยวจะไปใส่ญี่ปุ่นเขา
เนื้อหมูครับผม ก็กินกลางทุ่งนานะครับบรรยากาศครับ ของป่าของป่า
โอ้โหเหมือนใส่ท่อใช่เนาะ เนี่ย
ก็ย่างเนื้อไปก็อากาศหนาวด้วยนะครับ เย็นๆแบบนี้ครับผม โอ้นี่ครับผมเพื่อนเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วนะครับนี่ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนี่นะ ก็กินด้วยกันครับผม ก็เดี๋ยวผมคงจะไม่ถ่ายนะครับตอนกินนะเพราะว่า <laughs> มันคงจะชุลมุนนะครับผมแล้วก็มดก็เยอะด้วยนะครับผมยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เช้า สวัสดียามเช้าครับเพื่อน โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ ลองเปิดหน้าต่างดูนะครับว่าตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับเช้าแล้วนะครับผม โอ้ เดี๋ยวเปิดหน้าต่างกันนะครับ นี่ครับผม เปิดหน้าต่าง โอ้โห โอ้โหทะเลหมอก โอ้ มองไม่เห็นต้นไม้แล้วโอ้โห นี่บรรยากาศตอนเช้า โอ้ โห โอ้โห นี่ครับผม โอ้โห เดี๋ยวเปิดอีกด้านหนึ่ง เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างให้หมด สวยมากครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ครับผม เปิดตรงนี้ด้วย อยู่ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้จะเป็นอย่างไร นะ โอ้โห โอ้ ฝั่งนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกันครับผมทะเลหมอกเลยครับเพื่อน ตื่นมาเช้าวันนี้โอ้โหนี่ครับผม บรรยากาศโคตรดีอะเพื่อน เปิดบ้านก่อนเนาะ วู้ฮู้ บรรยากาศน่ากินกาแฟมากครับผม โอ้ ตื่นมาเจอทะเลหมอกนี่ สุดๆ สุดๆของอากาศ เฮ้ย ยอดจริง นอนในรถมันได้ feel อย่างนี้นี่เอง นอนในรถมันได้ feel อย่างนี้นี่เอง ผมเอารองเท้าไว้ข้างบนเพื่อน เมื่อคืนวัวมาที่นี่นะเนี่ยผม วัวของปกติเนี่ยตัวนั้นอ่ะมันมาที่นี่มันมากินน้ำ แล้วมันก็จะมาเอารองเท้าผม นะ เนี่ยมันก็จะมาเอาน้ำตรงนี้ด้วย ผมก็เลยเอาเก็บนะโอ้ ใช้ไม้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้ใช้น้ำ กินกาแฟดีกว่าเพื่อนนี่ โอ้โหเพื่อน ก็นี่ฮะ สวยงาม ตอนเช้าๆนะครับเนาะ กินกาแฟก่อนนะครับอากาศค่อนข้างที่จะหนาวมากนะเมื่อคืน ก็นี่ครับผมตื่นมาก็เจอทะเลหมอกนะ ก็ที่ผ่านมาเราเพิ่งเกี่ยวข้าวกันไปนะเพื่อนนะนี่ฮะ เมื่อวานที่ผมจุดที่ผมให้เพื่อนๆดูก็คือตรงนู้น ก็คือที่ พระตีมือแก่หรือคุณลุงคุณป้า เก็บข้าวนะครับอยู่ตรงนู้นนะที่ตากข้าวไว้ นะครับแล้วก็นี่เป็นต้นไม้ นะครับในป่า ที่อยู่รอบๆนะครับ ก็วันนี้อากาศก็ อย่างที่ว่าความชื้นเมื่อคืนนะฮะก็ทำให้ เกิดทะเลหมอก เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับทะเลหมอกพวกนี้นะครับถ้าสายอีกหน่อยนึงก็ มันก็จะหายไปนะครับ เหมือนชีวิตคนเราเหมือนกันครับ เหมือนชีวิตคนเราเหมือนกันนะ ที่บางครั้งชีวิตของคนเราก็เป็นประมาณนี้เหมือนว่า เรามาอยู่ในโลกนี้แป๊บเดียววันหนึ่งเราก็เหมือนกับหมอกที่จางหายไป ใช้ชีวิตให้คุ้มครับใช้เวลาที่เหลือให้มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอดทุกคลิปเลยนะครับบางท่านก็ ผมไม่ได้ทำคลิปนานๆจะได้ทำนะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ผมบอกหนึ่งผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะครับมีปัญหาเรื่องของการ ที่เจ็บขานะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนนี้นะครับภรรยาผม มีลูกนะครับเราสองคนมีลูกนะครับก็ตอนนี้อยู่ในท้องนะครับด้วยนะครับ ลูกของเราเป็นลูกแฝดนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ เพื่อนๆ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะดีใจกับผมนะ ผมมีลูกแฝดแล้วตอนนี้ได้ประมาณเดือนกว่านะครับณที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะฮะเดือน กว่าแล้วนะครับผมดีใจมากครับผมแล้วก็น้องอัลฟ่าก็จะมีน้อง2คนนะครับ แล้วก็ลุ้นกันครับผมว่า ลูกของเราจะ เป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่า ผู้หญิงผู้หญิงหรือว่าผู้ชายผู้ชายนะครับก็มาลุ้นกันดูครับผมใน แล้วก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับเราเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณมากจริงๆครับผม ชอบครับผมชอบบรรยากาศใช้ชีวิตให้มันมีความสุขครับ เหมือนกับเมฆเหมือนกับหมอกที่ อยู่ในโลกนี้แป๊บเดียวมันก็จะจางหายแล้วมันก็สุดท้ายมันก็หายไป ชีวิตของเราเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ก็ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้คุ้มให้มีความสุขครับผม เป็นกำลังใจทุกคนครับ <laughs> สวย สวยงาม กินกาแฟตอนเช้าครับผมเพื่อน ก็โอ้ ร้อนละ นี่ กาแฟอุ่นๆ โอเคเพื่อนก็สังเกตดูว่าตอนนี้ แดดเริ่มออกแล้วนะเพื่อนนะก็ นกเขาก็จะมาหากินนะครับ ที่บางครั้งเรา เกี่ยวข้าวแล้วก็เม็ดข้าวมันก็ตกใช่ไหมฮะเนี่ย นกเอี้ยงเยอะมากเพื่อนแล้วก็ มีฝูงวัวของ พตีนะของหรือคุณลุงนะครับก็อยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะ ธรรมชาติมากครับผมนกพวกนี้ สบายมาก มันไม่ต้อง ดิ้นรนอะไรเลยนะนกพวกนี้ ตื่นเช้ามามันก็มาหากิน เนี่ย โอ้ชีวิตของนกนี่ก็ดีไปอย่างนะ ไม่ต้องทำงาน <laughs> บินไปหาหญ้ากินบินไปหา หนอนกินโอ้บินไปหาข้าวกินแต่เช้าเลย ตื่นเช้าจริงๆบรรยากาศ ในทุ่งนาครับผม ก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้ผมหนุ่ม YNP นะครับจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆแล้วก็ผมจะกลับไปที่แม่วางนะครับเพราะว่าวันนี้2วันผมมีโอกาสได้มา ลางานมานะครับเพื่อที่มารับแม่ยายครับผม ก็ช่วยแม่ยาย ตากข้าวเก็บข้าวไว้ในบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็เมื่อวานก็มาช่วย มาดูมาเที่ยวมาดู พระตีมือแก่หรือว่าคุณลุงคุณป้านะครับเก็บข้าวเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมเสาร์นี้พวกผมก็ต้องเดินทางเก็บทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่าง นะครับแล้วเราก็จะกลับไปที่แม่วางนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูบ้านต้นไม้ก็คอมเมนต์มานะครับผม <laughs> ขอบคุณจริงๆนะฮะที่ท่านหนึ่งก็คอมเมนต์มาทุกวันบอกว่าอยากจะเห็นผมที่บ้านต้นไม้ยังไงก็จะรอคอยขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณจากใจ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับที่บ้านต้นไม้หรือว่าที่ไหนไม่รู้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตามด้วยแล้วครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมหนุ่ม YNP ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ <laughs>